รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดาวเกตุส่งเสริมศักดิ์สิทธิ์ช่วงครึ่งปีหลัง 2567 นะครับแม่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับก็จริงๆก็คงจะอยากอยู่พัก จริงๆก็คงจะอยากอยู่เฉยบ้างครับ แต่ห้วงเวลานี้ไม่ใช่จริงๆครับ ไม่ใช่จริงๆครับ ดาวเกตุนะครับหลังจากที่จะเข้าออกมาในคลื่นคราวนี้เนี่ยเข้ามากระตุ้นที่ภพพันธุเลยทีเดียวครับ การเข้ามากระตุ้นที่ภพพันธุในคราวนี้เนี่ยนะครับ จะทำให้ตัวท่านเรียกว่าอยู่ไม่นิ่งเลยทีเดียวนะฮะอยู่ไม่นิ่งเลยทีเดียว จะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปที่ต่างๆนะครับ จะไม่ใช่ลักษณะที่เรียกได้ว่ากระตุ้นแล้วอยู่นิ่งๆได้นะครับ เพราะว่าโอกาสนะครับรวมไปถึงงานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอยู่ไกลครับอยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้สักอย่างเลยนะฮะจะต้องทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยสำเร็จหรือมีโอกาสเนี่ยคือเราต้องไปไกลนะเราต้องไปไกลนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยใครๆก็คงจะอยากอยู่พักใครๆก็คงจะอยากอยู่เฉยบ้างนะครับ เพราะว่าจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่า เหนื่อยล้ากับเขาเรียกอยู่กับบริวารมาพอสมควรนะครับ ต้องช่วยเหลือต้องดูแลต้องสารพัดจะต้องนะครับที่จะต้องทำนะฮะก็คงจะอยากอยู่เฉยแต่มันอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาตรงนี้จนถึงที่เรียกว่าสิ้นปีเนี่ยจะเป็นจังหวะเวลาที่โอกาสและความสำเร็จรวมไปถึงเงินทองอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยรออยู่นะครับรออยู่จะขยับเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ รักษาตัว รักษาใจรักษาพลังของร่างกายให้ดีนะครับปลุกปลอบกำลังใจตัวเองนะครับในการที่จะก้าวไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้านะครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญทีเดียวนะครับ ครั้งเนี้ยอยากจะทำอะไรที่ เรื่อยๆสบายๆแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาแล้วตรงนี้นะฮะ ลาดาวเกตเนี่ยเขาเป็นอะไรที่กระตุ้นเสมอนะฮะแล้วเวลากระตุ้นเนี่ยนะฮะแล้วเข้ากระตุ้นภพพันธุด้วยเนี่ยนะไม่ต้องห่วงเลย อยู่ไม่ติดจริงๆนะครับ อยู่ไม่ติดจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ต้องเดินหน้านะฮะต้องทำอะไรหลายๆเรื่องนะครับ จึงจังหวะต่อมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ภพสาชะโอ้โหทีนี้แหละครับ ต้องเข้าร่วมกลุ่มร่วมทีมร่วมขบวนนะครับ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ในการเดินทางในการวางแผนในการ โอ้เรียกว่าจะมีเวลาเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ต้องบอกไว้นะครับ ว่าคงจะต้องทำอกทำใจอยู่สักหน่อย เพราะว่าการที่จะต้อง อยู่ร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยนะครับ ความเป็นส่วนตัวเนี่ยจะน้อยลงทันทีนะครับ ก็ มาแต่อย่างว่านะครับ ชาวกันเองก็เป็นคนที่เรียกว่าอุทิศตนเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดนะครับ ไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ <laughs> สามารถทำได้นะครับเพราะว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยฮะบางทีก็ต้องมีส่วนที่เรียกว่าต้องดูแลคนอื่น ต้องจัดการความสำเร็จความเรียบร้อยต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ชาวกันเนี่ยนะฮะมีนิสัยที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ take care คนอื่นนะครับดูแลคนอื่นเสียสละโอ้เป็นความเสียสละที่เรียกได้ว่าหาได้ยากยิ่งยิ่งโดยเฉพาะใครเนี่ยมีเพื่อนเป็นชาวกันเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีมากนะครับเพราะว่าจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่เคยเฉื่อย ชากับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนเลยนะครับเรียกได้ว่าทุกข์ของเพื่อนเนี่ยเหมือนทุกข์ของเราเลยทีเดียวนะฮะอาจจะแก้ไม่ได้ทุกเรื่องแต่ก็พอแบ่งเบาพูดก็เลยนะมีอะไรก็มาระบายมีอะไรก็มาพูดให้ฟังได้อะไรทำนองนั้นนะครับสำหรับชาวกันแล้วเนี่ย จะมีจุดที่เรียกได้ว่าตัวของคุณเองก็จะได้รับเงินทองสักทีนะครับเพราะว่าดาวเกตนะครับในช่วง ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะเขาจะเข้าไปกระตุ้นที่ภพการเงินนะที่ภพการเงินนะครับเรียกได้ว่าท้ายปีนะครับ เราเหนื่อยมาทั้งปีนะฮะเราเหนื่อยมาทั้งปีเนี่ยการกระตุ้นที่ภพการเงินเนี่ยมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นการส่งเสริมมันเป็นการทำให้โอกาสที่เราจะได้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเงินก็จะได้เขาเรียกว่าได้ใช้เอง ได้อยู่กับตัวเราเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าชาวกันเนี่ยเงินหามาได้เนี่ยไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองนะ ไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าอย่างว่าแหละครับชาวกันเองก็เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจนะครับก็มักจะ หยิบ <laughs> เขาเรียกอะไรช่วยเหลือเจือจุนผู้อื่นอยู่เสมอนะครับนะ มีเงินมากก็เหมือนมีเงินน้อยครับบางทีนะมีเงินก็ไม่เหมือนไม่มีเงินนะ แต่คราวนี้นะครับจังหวะที่มีเงินคราวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีแล้วเหมือนมีแล้วจริงๆแหละนะเพราะว่าเกตเข้ามากระตุ้นที่ภพการเงินด้วยนะ การงานการอะไรต่างๆที่ทำ ย่อมต้องนำเงินนำทองมาสู่ทีนี้ก็คงจะเรียกได้ว่า คุ้มกับที่เหนื่อยยากนะครับจะต้องได้อะไรเป็นของตัวเองบ้างละนะได้อะไรเป็นของตัวเองบ้างละเวลามีสตังค์เยอะๆเนี่ยบางทีคนเราก็จะคิดออกอะว่าเราจะต้องได้อะไรไอตอนที่ต้องช่วยคนอื่นเนี่ยบางทีเงินหมดไปคิดไม่ออกแล้วแต่คราวนี้แหละชาวกันก็คงจะได้สมใจแล้วก็มีความสุขกับเขาสักทีครับในช่วงท้ายปีนี้นะครับผม